หากคุณสงสัยว่ากำลังใช้อะไรบำรุงผิว ส่วนผสมของครีมบำรุงผิวเหล่านั้นคืออะไร ถ้าคุณใส่ใจสุขภาพของคุณเอง และสิ่งแวดล้อมรอบตัวคุณ คุณกำลังต้องการผลิตภัณฑ์ความงามจากธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพ ปัญญา Natural and Spa เราคิดค้นมาเพื่อคุณ Moringa Body Oil เพื่อผิวนุ่มชุ่มชื่นทุกวัน เรียบเนียนและกระจ่างใส ทาเพียงเล็กน้อยบนผิวกายหลังอาบน้ำ ปล่อยให้แห้งเองได้ ใช้ง่ายไม่ยุ่งยาก เพื่อผิวที่อิ่มน้ำยาวนานตลอดทั้งวันอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่เหนียวเหนอะหนะ ไม่มีสารอันตราย ด้วยส่วนผสมของน้ำมันที่เราคัดสรรอย่างดีที่สุด เพื่อผิวสุขภาพดีของคุณ น้ำมันมะรุม น้ำมันเมล็ดองุ่น น้ำมันโจโจบา น้ำมันงาดำสกัดเย็น น้ำมันรำข้าวสกัดเย็น น้ำมันลาเวนเดอร์ ที่อุดมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์ วิตามิน E C มีคอลลาเจนชนิดเดียวกับผิว และ antioxidant ที่ผิวต้องการ คืนความสมดุลแก่ผิว ลดความเสียหายของผิวจากแสงแดด และเป็นเกราะป้องกันผิวตามธรรมชาติ ทำให้ผิวแข็งแรง เพื่อผิวที่แลดูกระจ่างใส อุ้มน้ำ เรียบเนียนสม่ำเสมอ และมีกลิ่นอโรมาช่วยทำให้ผ่อนคลาย Moringa Body Oil ประสบการณ์การดูแลผิวอย่างเป็นธรรมชาติ ด้วยคุณค่าจากธรรมชาติ 100% ไม่ทำลายโลก ผลิตภัณฑ์ที่เราใส่ใจตั้งแต่ส่วนผสม ไปจนถึงบรรจุภัณฑ์ คุณจึงมั่นใจได้ว่า Moringa Body Oil ที่ส่งถึงมือคุณทุกขวด จะดูแลคุณอย่างเต็มประสิทธิภาพ และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม Moringa Body Oil น้ำมันบำรุงผิวจากธรรมชาติอันทรงประสิทธิภาพ คุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเคล็ดลับความงามจากธรรมชาติได้วันนี้